สวัสดีครับ สุภกิจขยันลงทุนครับ วันนี้เราจะมาชำแหละหุ้นกู้ true งวดสิ้นปีพุทธศักราช 2564 กันครับ True Corporation นะครับ เดิมนะครับเขามีชื่อ Telecom Asia Corporation นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับโทรศัพท์ขั้นพื้นฐานและผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตครับ กระทั่งการแข่งขันมีการเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยไปจับมือร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP นะครับก่อเกิดเป็นบริษัทที่ชื่อว่า True Corporation ปัจจุบัน True Corporation นะฮะทำธุรกิจ 3 อย่างได้แก่ 1. True Mobile 2. True Online และ 3. True Vision ครับ โดยวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ครั้งนี้นะครับก็เพื่อนำเงินนะครับไปใช้หนี้นะครับแล้วก็ขยายกิจการต่อไปครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เขาจะขายจะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คืออายุ 3 ปี ดอกเบี้ยคงที่ 3.5% ต่อปี แบบที่ 2 อายุ 3 ปี 9 เดือน ดอกเบี้ยคงที่ 3.65% ต่อปี อย่างที่ 3 อายุ 4 ปี 9 เดือน ดอกเบี้ยคงที่ 4.2% ต่อปี อย่างที่ 4 อายุ 5 ปี 9 เดือน ดอกเบี้ยคงที่ 4.55% ต่อปี โดยจุดเด่นของบริษัทนี้นะครับจะมีอยู่ 2 อย่างได้แก่อย่างแรกนะครับเขามีผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นรายใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆ โดยรายใหญ่สุดของเขาก็คือเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ซึ่งหากใครไม่ทราบนะครับผมให้นึกถึง 7-Eleven ในประเทศไทยเขาไว้ อย่างที่ 2 คือ China Mobile ตรงนี้เป็นผู้นำนะครับด้าน 5G ของประเทศจีน ถือหุ้นถึง 18% นะครับ และอีกข้อหนึ่งคือเขาเนี่ยจัดเป็นอันดับ 2 นะครับในผู้นำด้านโครงข่ายไร้สายนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดคิดเป็น 31% ระดับความเสี่ยงนะครับที่เขาแบ่งให้ก็คือ Triple B บวกนะครับ ซึ่งถ้าใครฟังมาตรงนี้แล้วรู้สึกสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อซื้อผ่านเคาน์เตอร์ หรือแอปพลิเคชันของธนาคาร กรุงเทพนะครับ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร CIMB ไทยครับ ครับผมชำแหละหุ้นกู้ true งวดปลายปีพุทธศักราช 2564 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ